ว่าคู่จิ้นแล้วเรียกว่าคู่จริงได้หรือยัง
<laughs> เรียกว่า best partner best partner ตลอดใช่ค่ะ
โอ้ย ถามจริง คำถามทีมงานอีจันบันเทิงนี่เหมือนจงใจจี้ใจดำเลยนะ คือแบบว่าตอนเขาถามว่าจากคู่จิ้น เรียกคู่จริงได้ยัง ภาพที่เห็นคือพี่หลิงยิ้มตาปิด ยิ้มแบบเก็บไม่อยู่เลยอะแถมยังมากับท่ากอดอกแน่น ๆ เหมือนพยายามจะสะกดตัวเอง ไม่ให้เผลอปล่อยอาการหลุดออกมา คือมันฟ้องหมดแล้วแม่ ยิ่งทำท่าเก๊กยิ่งโป๊ะ ยิ่งดูออกว่าใจมันไปไกลกว่าที่ปากพูด แล้วคำตอบนะจ๊ะ บอกว่าเรียกว่า best partner ค่ะ ฟังดูเป็นทางการใช่ไหม แต่โทนเสียงแฝงความหวง ความจริงจังไว้เต็มๆ เหมือนจะบอกว่า ไม่ใช่ใครก็มาแทนได้ คือคำว่า best partner สำหรับพี่หลิงมันไม่ใช่คำทำงานแล้วนะ แต่มันคือการเลื่อนสถานะไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอะยังไม่พอ ทีมงานยังถามต่อแรงๆว่า รู้ใจกันขนาดไหน พี่หลิงตอบสั้นๆว่า รู้ใจกันนะ เอาแม่แม่แค่นี้ก็เริ่มมีพิรุธแล้วเนอะ คือมันไม่ใช่คำตอบแบบคนห่างๆอะมันคือคำตอบที่เหมือนจะพูดให้น้อย แต่จริง ๆ มันมีมากกว่านั้นเต็มไปหมด จนทีมงานขยี้เข้าไปอีก เรียกว่าคนรู้ใจได้ยัง งานนี้พี่หลิงไม่หลบไม่อือไม่เบี่ยงไม่พูดกักเลยนะ ตอบชัดๆไปเลยว่า เรียกว่ามองตาก็รู้ใจค่ะ
ก็รู้ใจกันนะรู้ใจ
เรียกคนรู้ใจ
เรียกว่ารู้ใจได้เลยใช่
เรียกคนรู้ใจได้ไหม
เรียกว่า มองตาก็รู้ใจค่ะ เรียกว่า มองตาก็รู้ใจค่ะ
โอ้โห แม่จ๋า คือคำนี้คือแบบปิดจ็อบ คือการสื่อสารของสองคนนี้มันไปไกลถึงขั้นไม่ต้องใช้คำพูดแล้วอะแค่มองตาก็อ่านใจกันออกแล้ว แบบนี้จะให้เรียกแค่คู่จิ้นมันก็ไม่แฟร์หรอปะ ถ้าวิเคราะห์กันตรงๆนะ ความสัมพันธ์มันเลยจุดเพื่อนร่วมงานเป็นนานแล้ว เลยจุดคู่จิ้นในจอไปไกลแล้วด้วย ตอนนี้มันอยู่ในระดับพื้นที่หัวใจที่สงวนไว้เฉพาะคนคนนี้ ชัดๆ เพราะการที่พูดว่ามองตาก็รู้ใจอ่ะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ทั่วไป แต่มันคือการสื่อว่ามีความผูกพันลึกซึ้ง จนไม่ต้องพูดเยอะก็เข้าใจกันได้ พูดเลย นี่มันไม่ใช่แค่จิ้น แต่คือเคมีของคู่จริงที่ยังไม่ประกาศตรงๆต่างหาก เพราะถ้าไม่มีใจมันไม่มีทางตอบออกมาแบบมั่นใจขนาดนี้หรอก ใจหนึ่งก็แอบสงสารพี่หลิงเหมือนกันนะ เพราะทีมงานเล่นยิงคำถามตรง ไม่เว้นช่องให้หลบเลย แบบว่าถามคู่จิ้น คู่จิ้นเป็นคู่จริง คู่จริงเป็นคนรู้ใจ ไล่มาเป็นช็อตบังคับเข้ามุม ชนิดที่ใครก็ตอบยากอะแต่ไม่ต้องบอกแม่ๆก็รู้แล้วจ้ะว่าลออปฟก.